สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เป็นภารกิจเก็บหอย อาเชอรี่เป็นวันที่สามจ้า จ้ะ ท้องฟ้ากระเบิดขึ้นมาอีกแล้ว หอยเชอรี่จ้ากินเขาของเฮาเนาะค่ะเนาะ เกี่ยงมินลิ้น หัวโปกไว้แล้วจ้า นี่จ้า เบิ่ง เสียงเขียดเพิ่นกะห้อง เพิ่นได้ยินเสียงเพิ่นได้ได้น้ำเนาะค่ะนะ นี่ค่ะ อีกฝั่งหนึงก็แห้งแห้งลงด้วยจ้ะฝนบ่ตกดอกจ้าแต่ว่าน้ำปล่อยเขามาเนาะค่ะเนาะ เขาหน่อยเนาะค่ะเนาะ ถึงใจหอยเชอรี่คักเนาะค่ะเนาะ กินเรียบมาจ้ะ ลุงบันกำลัง หาเก็บหอยอยู่นะจ๊ะเนาะนี่จ้ะ อ่ามื้อนี้เป็นวันที่ สามภารกิจเก็บหอยเชอรี่ เขาจะเก็บแบบนี้ทุกๆมื้อเลยจ้ะ เพราะว่า เขาไม่ได้ใส่สารเคมีเนาะค่ะเนาะเขาจะได้ สมแซมอยู่ค่ะบกล้าใส่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยว เวลาเขา อ่า สมเวลาเขาสามเขากะ อันตรายเนาะค่ะเนาะ เอากะเก็บไปก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เก็บออกเนาะค่ะเนาะค่ะ อ้าวผ่านไปเป็นวันที่สามแล้วเขาก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าสิบ่มีหอยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ จนกว่าจะหมดความสามารถตอนนี้ตอนนี้ยัง ยังได้อยู่นะคะเนาะก็สิทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ หอยเชอรี่ เก็บได้มือนึงก็บ่แม่นน้อยเนาะจ้ะเนาะหอยหน่วยน้อยๆแต่ว่า กินดีค่ะกินเขากินน้ำเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ หาไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เมื่อยเติบอยู่ด้วยจ้าเด้อบ่แม่นง่ายๆยางยากเนาะค่ะเนาะเป็นตุ่มเป็นเลน เมื่อยเอ่อคักอยู่ละเนาะค่ะ นี่ค่ะ